เทคนิคเก๋ๆ สำหรับหมวกเขาพี่น้อง อุปกรณ์มีหลาย มีสามอย่าง มีเชือก แล้วก็มีไม้ไผ่ขนาดจักเมตรหนึ่ง เมตร 50 แล้วแต่หัวไถนาผู้ใดสูงผู้ใดยาวผู้ใดสูง แล้วก็ไม้ยาวๆ ขนาด 4 เมตร อีกหนึ่งอันนะครับ มันมีที่เฮ็ด ปวดหลังครับพี่น้อง ทำได้เลย ไม้นี่ ไม้ตัวเมตรกว่าเนี่ย ผ่าครึ่งไม่หมดนะ เอาใส่เลย ใส่ในร่อง วัดกะว่ามันได้เครื่องกลาง ต้องได้เครื่องกลางเลย ตามเชือกครับ มัดไปเลย เชือกหัวเชือกเชือกก็ได้ เอาให้มันแข็งๆ ขึ้นมา เครื่องกลางเราก็มัดไว้ครับ มัดไปเลย มัดไปได้ครับ ไม่ติดตายตัว ให้มันแน่น มัดเลย เริ่มแน่น มันเป็นกากบาท เรียบร้อยครับ หน้าตาออกมาประมาณนี้แหละ ไม้ไผ่กลาง ลองกันพี่น้อง ลองสิ โอเคปะ ลองเบิ่ง โอเคปะ นะครับ นี่ครับพี่น้องเนี่ย สบายครับเนี่ย นี่เราก็ได้ครับเนี่ย อยู่ในเส้นหัวชนะเลย นี่ วางลงไป ลงไป นี่ครับ โอ้ สบายแฮง โอ้ ว้า ยอด ไอเดียเก๋ๆ ครับพี่น้อง โอ้ สบายแฮง โอ้ ครับ ที่ลมเขาด้วยว่าน้ำเขา ให้มันพ้นจากหัวไถนา เวลาเกี่ยวจะได้เกี่ยวง่ายๆ เขามันจะได้บ่ต้องร่วงใส่หัวไถนา เขาก็จะได้เขาหลายๆ นำ ไอเดียเก๋ๆ แบบนี้พี่น้องเนี่ย นำไปใส่ ลองไปใส่เบิ่งครับพี่น้องเนี่ย ง่ายๆ ไม้ อุปกรณ์มีอยู่ ไม้ก็เชือก ไม้สองตัว ก็เชือกอันหนึ่ง นี่ครับ ลองเฮ็ดเบิ่ง แจ๋วครับพี่น้อง สบายทีนี้ เฮ็ดได้หมดมื้อ